สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst ของน้องบัสนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ ก็เริ่มกันที่ชุด costume นะครับสำหรับตัวน้องเนี่ยมีชุด costume ด้วยกันทั้งหมด สอง ชุดนะครับ อันนี้คือชุด original นะฮะในดิซินเดียของเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็นชุด costume ชุดที่หนึ่งนะครับ ส่วนชุด costume ชุดที่สองเนี่ยจะคล้ายๆกับ Warrior of Light ที่เป็นเกราะสีแดงนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบชุดไหนก็ไปตำชุดนั้นกันได้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่เกาะโลฟิเนียหรือว่าเกาะฟ้านะครับสำหรับเกาะโลฟิเนียของน้องเนี่ยเป็นเกาะกึ่ง sup นะครับ ก็คือตัว Brave Damage เนี่ยจะให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับ ส่วนตัว เอช พี Damage เนี่ยจะให้แค่เฉพาะตัวน้องคนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยกลายเป็นเกราะกึ่ง sup นะครับสำหรับเกราะฟ้าเนี่ยถ้าเกิดใครที่ Limit Break น้องเต็มแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ เอฟ อาร์ หรือว่าอาวุธ burst นะครับ ก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแค่ เอฟ อาร์ เนี่ยผมอาจจะแนะนำแค่เกราะโลฟิเนียก็พอนะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือ buff burst นะครับ ถ้าไม่มี buff burst ความน่าใช้มันก็จะลดลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวเกราะนะครับ ต่อมาเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีทั้งหมดของน้องนะครับ เป็น damage กายภาพระยะใกล้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยมีความสามารถในการโจมตีธาตุลมนะครับ แล้วก็มี buff ที่ buff ธาตุลมให้ทั้งตัวเองและปาร์ตี้นะครับ เท่ากับว่าตัว skill ทั้งหมดของน้องเนี่ยจะโจมตีเป็นธาตุลมไปโดยปริยายนะครับ ต่อมาเป็น sphere แนะนำนะครับสำหรับตัว sphere แนะนำเนี่ยก็จะมีทั้ง สาม แบบนะครับ แบบแรกคือแบบ A แบบที่ สอง คือแบบ C และแบบที่ สาม คือแบบ D นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แบบ A ก่อนนะครับสำหรับแบบ A เนี่ยผมก็แนะนำเป็นเงื่อนไขโจมตีติดแพ้ธาตุนะครับ เพราะว่าตัวน้องบัสเนี่ยมีการทำให้ monster แพ้ธาตุลมแบบรูปแบบใน aura debuff นะครับ แล้วก็ buff ธาตุลมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย sphere A ที่เหมาะก็คือ sphere ที่มีเงื่อนไขในการโจมตีแพ้ธาตุนะครับ เช่นวีวีก็ได้นะครับ วีวี วีวีภาคเก้าอ่ะนี่นะครับ วีวีก็มีความสามารถในการเพิ่ม Max Brave สองเปอร์เซ็นต์ ห้า ครั้งแบบถาวรนะครับ เมื่อเราโจมตีติดการแพ้ธาตุ หรือจะเป็นพรีเช่ก็ได้นะครับพรีเช่ก็โจมตีติดแพ้ธาตุแล้วจะได้ค่า Attack กับ Max Brave อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอน้องพรีเช่ผมน่าน่าจะเลยขึ้นมาแล้วอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนหานี่นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่มีเงื่อนไขเกี่ยวกับการโจมตีแพ้ธาตุเนี่ยเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ แต่ว่าขอให้เน้นไปที่ค่า Max Brave เป็นหลักนะครับ เอา Max Brave นำนะครับ ส่วนลูก C ลูก C เนี่ยใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้แบบไม่มีอะไรตายตัวเลยครับสำหรับลูก C นะครับ ส่วนลูก D นะครับก็มี สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยคือแบบโจมตีนะครับ เมื่อเราโจมตีแล้วเราจะได้ค่าต่างๆ เช่นซิดเน่นะครับที่เมื่อเราโจมตี Critical Hit เนี่ยเราจะได้ค่า Max Brave กับ Attack นะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งเนี่ยก็คืออ่าสาย buff นะครับ เมื่อเราได้รับ buff เช่นน้องโฮปนะครับ เพราะว่าตัวน้องน้องบัตเนี่ยคือการกด skill แทบจะทุก skill เนี่ยได้รับ buff หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้เงื่อนไขที่เมื่อเราได้ buff แล้วเราจะได้ค่าต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนไปที่ลูก C นิดนึงนะครับ ลืมไปนะครับว่าผมได้ไป test มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับลูก C เนี่ยถ้าเกิดเราใส่เงื่อนไขที่เป็นการเด้งเลือดให้ตัวเองนะครับ แล้วได้ค่าต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับเช่น root ก็ได้นะครับ root นี่คือได้ค่า Max Brave นะครับอ่ะ root นะครับได้ค่า Max Brave สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นะครับ เมื่อเราเติมเลือดให้ตัวเองหรือว่ามีผลของ เอช พี Regen นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใส่ลูก C นะครับ ที่เป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับการเติมเลือดเนี่ย แล้วถ้าเกิดในปาร์ตี้ไม่มีใครมีความสามารถในการเด้งเลือดให้กับน้องนะครับ เราสามารถใช้ Crystal Passive ยู หนึ่ง ในการ combo กับ Sphere C ตรงนี้ได้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวเพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับว่าจะเลือกใช้ลูก C ที่มีเงื่อนไขในการเติมเลือดหรือว่า เอช พี Regen เอามา combo กับ Passive ยู หนึ่ง หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ ผมก็อธิบายเป็นแนวทางให้นะครับ ต่อมาเป็น เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำให้ทำไว้ สอง ชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็น Max Brave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Boost นะครับ ซึ่งตัว Boost เนี่ยจะได้ค่า Int Brave Max Brave Attack และค่า Def นะครับ อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราใส่ สาม อันเราจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ Max Brave สามร้อยสามสิบ เนี่ยเป็นสายเด้ง Brave นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ค่าโจมตีที่เยอะขึ้นก็จะเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเลือกใช้เป็นสายเด้ง Brave นะครับ ก็คือ Max Brave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Boost นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น เอฟ อาร์ level นะครับสำหรับ เอฟ อาร์ level เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำการ Limit Break อาวุธ เอฟ อาร์ แล้วนะครับ และทำการอัพ Passive เอฟ อาร์ Echo เรียบร้อยแล้ว ผมก็แนะนำให้ทำที่ level สามสิบ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้อัพ เอฟ อาร์ Echo เนี่ยอาจจะอัพแค่ level สิบ หรือว่าอาจจะไม่อัพเลยก็ได้นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ส่วน summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคริสตัล passive แนะนำนะครับสำหรับคริสตัล passive ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าการเลือกใช้คริสตัล passive เนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่ความคิดของแต่ละคนที่จะเอาคริสตัล passive เนี่ยไป adapt ใช้กับสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำนะครับว่าในความเห็นความเห็นส่วนตัวที่ผมคิดว่ารหัสไหนเหมาะกับน้องนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูรหัส A กันก่อนเลยนะครับสำหรับรหัส A ก็มีทั้งหมด สาม อันนะครับ อันแรก เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อันที่สอง เอ สาม อันที่สาม เอ ห้า นะครับ ในส่วนของ เอ หนึ่ง เนี่ยแน่นอนว่าเราจะเอาค่า Attack กับ Max Brave สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน เอ สาม ก็อันนี้เนี่ย ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อเสียเนี่ยคือเราจะโดนลด buff บนหัวเนี่ยต่อการออก action เนี่ยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn นะครับ กลายเป็นว่าในหนึ่ง turn เราจะโดนลบ buff บนหัวสอง สอง turn แต่ว่าตัวน้องบัสเนี่ยเมื่อเรากด skill หนึ่ง skill สอง หรือว่า skill อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ยจะได้ buff ตลอดนะครับ ผมก็เลยมองว่า เอ สาม สำหรับน้องเนี่ยมันใช้ได้นะครับ ส่วน เอ ห้า นะครับก็จะเป็นเด้ง Brave คืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังตีเลือดนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนอันนี้เนี่ยคือน้องบัสก็มีความสามารถในการเด้ง Brave คืนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางบางด่านที่เราเจอด่านแบบลดการเด้ง Brave เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆ เราก็อาจจะเอา เอ ห้า เนี่ยมาช่วยเสริมในจุดนี้ได้นะครับ ส่วนรหัสต่อไปก็เป็นรหัส U นะครับสำหรับรหัส U เนี่ยผมคิดว่ามีอันเดียวเลยนะครับคือ ยู หนึ่ง นะครับที่ผมบอกไปในในส่วนของ Sphere นะครับว่าเอา ยู หนึ่ง มา combo กับ Sphere C นะครับในการใช้ความสามารถ เอช พี Regen นั่นเองนะครับ ส่วนตัว D ใช้อะไรก็ได้นะครับไม่มีอะไรตายตัวนะครับสำหรับตัวน้องบัสเนี่ยคือคิดไม่ออกจริงนะครับว่าตัว U จะใช้อะไรเพิ่มหรือว่าตัว D จะใช้อะไรนะครับ เราก็มาเริ่มดูรายละเอียด skill กันนะครับสำหรับตัว skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยจะมีเวอร์ชันธรรมดาและเวอร์ชันบวกนะครับการที่เราจะทำให้เป็นเวอร์ชันบวกให้เรากด skill หนึ่ง หนึ่งครั้งและ skill สอง หนึ่งครั้งนะครับก็จะกลายเป็นเวอร์ชันบวกซึ่งความต่างมีแค่อย่างเดียวคือค่าตีเกิน Max Brave นะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นรอบการตีเลือดเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำการกด skill หนึ่งกับ skill สองแล้วหนึ่งครั้งให้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันบวกแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะมีแค่นั้นแหละที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูรายละเอียดแบบจริงจังกันนะครับก็มาเริ่มที่ skill หนึ่งนะครับสำหรับ skill หนึ่งเวอร์ชันบวกนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สามฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดหกครั้งสามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นตัวน้องบัสเองจะได้รับ buff A นะครับจำนวน เจ็ด turn นะครับ สำหรับตัว skill สองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการแปะ debuff ลดค่า Def ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน สาม turn นะครับ แล้วก็ตัวเป้าหมายเนี่ยจะโดนลด Brave หนึ่งในห้านะครับ หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave สามฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นตัวน้องบัสเองจะได้รับ buff A อีก เจ็ด turn เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ buff A กันนะครับสำหรับความสามารถของ buff A นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Max Brave เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม buff ธาตุลมนะครับ ให้ตัวเอง และอย่างที่สี่นะครับ ทำให้ monster นะครับ แพ้ธาตุลมในรูปแบบ aura debuff นะครับ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็ตัวเป้าหมายที่เราเลือกโจมตีเนี่ยจะโดนลด Brave หนึ่งในสองนะครับ หลังจากนั้นจะทำการโจมตี การโจมตีจะทำการตี Brave สี่ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ เป้าหมายหลักจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นตัวน้องบัสเองจะได้รับ buff W นะครับจำนวน สี่ turn นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Attack เพิ่มค่า Max Brave และเพิ่มค่า Speed ในรูปแบบ Aura Buff จำนวน ห้า turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff จาก skill อี เอ็กซ์ กันต่อเลยนะครับ สำหรับ buff W นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม buff ธาตุลมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอย่างที่สี่ อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับว่า buff W เนี่ยมีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ สำหรับ อ่า สกิล หกสิบห้า นะครับ จะมีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า Attack สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับ อย่างแรกเลยจะทำการลด Brave monster ทั้งหมดนะครับ ให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคน โดยค่า Brave ที่เด้งนะครับ จะคิดจากค่า Max Brave เป็นหลักนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ สาม ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็ตัวน้องบัสเองจะได้รับ Special Buff นะครับ จำนวน สิบสอง turn พร้อมกับเติมสกิลหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้สกิลหนึ่งเหลือศูนย์นะฮะ นี่นะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Special Buff นะครับ สำหรับ Special Buff มีทั้งส่วนที่ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับปาร์ตี้นะครับ ส่วนที่ให้กับตัวเองนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Damage ออกข้างนะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดในสกิลเนี่ยได้ Damage ออกข้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะบวกตรงนี้ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Brave Damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ หลังจากที่ตัวน้องตีเลือดนะครับ น้องจะเด้ง Brave คืนตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ เอช พี Damage นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ เมื่อน้องได้รับ buff ใหม่นะครับ buff นั้นจะบวกไปอีกสอง turn นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด buff จากสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยได้สี่ turn นะครับ เมื่อเรากดสกิล อี เอ็กซ์ ไปแล้ว buff จากสกิล อี เอ็กซ์ จะกลายเป็นหก turn นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ให้กับปาร์ตี้นะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า Attack สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของ Special Buff นะครับ สำหรับสกิล เอฟ อาร์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการลด Brave monster ทั้งหมดให้เหลือศูนย์นะครับ แล้วก็ฝั่งเราเนี่ยจะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจากค่า Max Brave นะครับ ส่วนการโจมตีจะทำการตี Brave หก ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ เอฟ อาร์ กันต่อเลยนะครับ สำหรับความสามารถของ เอฟ อาร์ เรามาเริ่มที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode ไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่ หนึ่ง เมื่อเราโจมตีธาตุลมนะครับ จะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่ สอง เมื่อโจมตีติดการแพ้ธาตุนะครับ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าตัวน้องบัสชงเองกินเองได้แน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเงื่อนไขที่ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเงื่อนไข เอฟ อาร์ ของน้องบัสนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือตัวน้องเนี่ยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็น skill สุดท้ายนะครับสำหรับ skill burst นะครับ ความสามารถของ buff burst นะครับ ก็มีค่าด้วยกันทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ตัว buff burst เนี่ยจะมีความสามารถให้ปาร์ตี้ทุกคนนะครับ แล้วก็ความสามารถอันแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธ burst ธรรมดา และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาวุธ burst เขียวนะครับ แล้วก็ buff ธาตุลมก็ต้องเป็น burst เขียวด้วยนะครับ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Brave Damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า Brave Damage Limit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เงื่อนไขนี้ต้องเป็น burst เขียวเท่านั้นนะครับ อย่างที่ห้า เพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หก หลังจากที่เรากดตีเลือดนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่เจ็ดนะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเงื่อนไขสุดท้ายก็ต้องทำ burst เขียวเท่านั้นนะครับ สำหรับ buff burst ของน้องบัสเนี่ยจะมีขั้นนะครับ ซึ่งขั้นสูงสุดคือขั้นสามนะครับ แล้วก็เริ่มมาเนี่ยจะเป็นแค่ขั้นหนึ่งนะครับ การที่เราจะเพิ่มขั้นให้กับ buff burst ของน้องบัสเนี่ยคือต้องให้น้องบัสได้ turn เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดน้องไม่ได้ turn ก็ไม่มีความหมายนะครับ เห็นไหมครับว่าเริ่ม turn มา เริ่ม เริ่มมาปุ๊บจะมีแค่แปด turn อ่า มีแปด turn พร้อมกับขั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้น้องเนี่ยได้ turn นะครับ นี่นะครับ ก็เพิ่มขั้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ สูงสุดคือขั้นสามนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องรีนัวกับน้องไอริสเนี่ยกดแค่ตี Brave ธรรมดาก็ได้เงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อกี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ Core Ability นะครับ เราก็มาเริ่มกันที่คอเงินก่อนนะครับสำหรับคอเงินมี Special Effect ทั้งหมด หก turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างแรก ให้ความสามารถในการ buff ธาตุลมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง ทำให้ monster ทั้งหมดนะครับแพ้ธาตุลมในรูปแบบ aura debuff นะครับ สำหรับคอทองนะครับก็มี Special Effect ทั้งหมด หก turn เช่นกันนะครับ ความสามารถให้กับปาร์ตี้ทุกคนเหมือนกัน อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามเด้ง Brave เกิน max Brave ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับเพิ่มค่า Brave Damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Core Ability น้องบัสนั่นเองนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นน้องเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ turn แรกเนี่ยเราจะได้ใช้ skill ฟรีพร้อมกับ turn ฟรีนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ จะมี turn สอง turn เราก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะกด skill หนึ่งหรือว่า skill สองก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอา buff A นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราได้ buff A แล้วนะครับอ่าเราก็ตัว skill หนึ่งเนี่ยเอาไว้เร่งเกรด อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ต่อระยะเวลา buff A นะครับ ส่วน skill สองก็เอาไว้ใช้ในการแปะ debuff นะครับ แล้วก็ต้องการลด Brave บอสแบบ เป็นเศษส่วนตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ skill สองลด Brave เยอะๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าบอสจะมี Brave เป็นแสนเท่าไหร่ก็ตาม พอเรากด skill สองปุ๊บ ก็จะโดนลด Brave แบบเป็นเศษส่วนเลยนะครับ ส่วน skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเต็มไวมากนะครับ กด skill ประมาณสองทีเนี่ยเกรด อี เอ็กซ์ ก็เต็มแล้วนะครับ เราก็สามารถ กด skill อี เอ็กซ์ ต่อเนื่องได้เลยนะครับ เพื่อที่จะต่อระยะเวลาของ buff W นั่นเองนะครับ ซึ่ง buff buff W เนี่ยก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูที่ตัว skill หกห้าก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ skill หกห้าเนี่ยถ้าเกิดตอนที่เราต้องการเร่ง damage ให้เพื่อนนะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ ส่วน skill แอล ดี นะครับก็เอาไว้ต่อระยะเวลาของ Special Buff นะครับหลักๆอันแรกเลยนะครับ แล้วก็อันที่สองเนี่ยเมื่อเราต้องการเบรกบอสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เรากด skill สองได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสจะโดนลด Brave เหลือศูนย์ทันทีนะครับเมื่อเรากด skill สอง พอ Brave ลดเหลือศูนย์ปุ๊บบัสก็จะโจมตีหมู่นะครับ ก็จะทำการเบรกทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของตัว skill แอล ดี นะครับ เวลาเราเจอบอสที่เด้ง Brave แรงๆแล้วเราตีไม่เข้านะครับ ส่วนสกิล เอฟ อาร์ กับ buff burst เนี่ยตัวบัสไม่เหมาะกับที่จะเปิด burst ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่กด burst เล็กแล้วยืนแจก aura buff ซะมากกว่านะครับ ด้วยความที่ว่าตัว skill เนี่ยมันตีเลือดแค่หกรอบนะครับ มันไม่เยอะนะครับ มันสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ ก็กลายเป็นว่าน้องเนี่ยอยู่ในสายที่ยืนแจก aura buff นั่นเองนะครับ จริงๆน้องก็ยืนแจก aura buff มาตั้งแต่ตอนแรกที่น้องได้อาวุธ burst แล้วนะครับ ส่วนอาวุธ เอฟ อาร์ เนี่ยก็เล่นไม่ยากนะครับ เล่นง่ายมากเลยนะครับ แค่เราเปิด เอฟ อาร์ ปุ๊บ แล้ว buff จาก skill อี เอ็กซ์ เนี่ยไม่หมดนะครับ เพื่อนก็สามารถทำเงื่อนไขได้ทั้งสองเงื่อนไขทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของตัวน้องบัตนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดตัว skill ต่างๆก็มีเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรตกหล่นแล้วนะครับ ก็น่าจะครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับรายละเอียดรีวิวของน้องบัตก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวน้องบัสก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ